ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีว่าก็เข้าไปเห็นคนคอมเมนต์นะคะในเพจของกองทัพธรรมนะคะ
ค่ะ
ว่า คุณแม่บอกเอาว่าเขาได้บุญกุศลเยอะมากคือเขาชื่นชมยินดีในการทำคลิปนะคะก็เลยไม่เข้าใจตรงนั้นว่า
อ๋อที่คุณแม่เขียนบอกพวกหนูว่าคนนี้เขาได้กุศลเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าพอคุณแม่เห็นคอมเมนต์ของผู้ชายคนนั้นก็รู้สึกตื้นตันใจ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เขาสามารถหยิบฉวยได้ไวในกุศลธรรมนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆการที่เราอนุโมทนาสาธุกับกิจที่เป็นกุศลของคนอื่นเนี่ย มันเป็นเหตุของการที่เรามีมุทิตาจิตนะคะอนุโมทนาก็คือการมีมุทิตาจิตนั่นเองก็คือ เรารู้สึกชื่นชมยินดีกับการที่เห็นคนอื่นทำดีนะคะ ตัวนี้มีอานิสงส์เยอะมาก เพราะว่าในพระสูตรก็มีว่าหากเราสามารถทำมุทิตาจิตได้แบบ เพียวๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าการที่เราจะสามารถทำให้รู้สึกมีมุทิตาจิตจริงๆอ่ะเราต้องสามารถละนิวรณ์5ได้นะคะ ก็คือละกามพยาบาท ถีนมิทะนะคะ อุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็วิจิกิจฉาให้ได้นะคะ ทั้งสามกามพยาบาทเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่าคืออะไรนะคะ ส่วน ถีนมิทะนะคะก็คือการง่วงเหงาซึมเศร้านะคะ อุทธัจจะกุกุจจะก็คือการฟุ้งซ่านนะคะ การมีจิตฟุ้งซ่าน ส่วน ความ อุทธัจจะวิจิกิจฉาก็คือความลังเลสงสัยนะคะ ตัวนี้หากเราสามารถวางจิตณเวลานั้นนะคะ ไม่มีนิวรณ์5ได้เนี่ย เราจะสามารถสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ได้ จากการที่เราทำตัวมุทิตาจิตก็คือความชื่นชมยินดีในสิ่งที่คนอื่นได้ทำกุศลนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณแม่มีความรู้สึกว่า เราสามารถสร้างบุญกุศลได้ง่ายมากจากการที่เรามีความ ชื่นชมยินดีในสิ่งที่คนอื่นทำก็คือมุทิตาจิตนั่นเองค่ะค่ะ
สาธุค่ะ